ต้องอยู่ไปหาแรงที่จะทำอย่างไรก็ตามฉันก็ไม่หวั่นไหว
ยิ้มหน่อยครับ ยิ้มหน่อยผอครับ สวัสดีครับผอครับสวัสดีครับ
ฝากดีเจช่วยเปิดดังๆคนอยากจะฟังเพลงนี้ใช่เลย
สวัสดีครับเยี่ยมมากๆเลย เยี่ยมมาก
ชื่อเป็นสิ่งพิเศษครับ
ฝากดีเจช่วยเปิดดังๆ คนอยากจะฟังเพลงนี้ใช่เลย ฝากอีกทีช่วยเปิดตามเคย เปิดไปเลยจะร้องตาม ฝากบอกว่าเธอได้รู้ว่าเพลงที่เปิดอยู่เพลงนี้ให้เธอ เธอกับฉันจะมีกันเสมอเธอกับฉันและเธอจะร้องตามว่ารัก เปิดเพลงรักให้กับฉันที วันนี้อยากจะมีเพลงให้ร้องตา
สวัสดีค่ะ
ม
วันนี้นะคะก็พี่มารอถ่าย นิตยสาร The Guitar Mag ค่ะ วันนี้มีถ่ายภาพเคลื่อนไหวเป็นรายการของเขาด้วย แล้วก็นิตยสารด้วยนะคะ จะเป็นยังไงนะคะ ต้องคอยติดตามดูนะคะเฮ้ยวันพฤหัสขอฝากด้วยค่ะ วันพฤหัสที่ช่อง True for You นะคะ Entertainment News ค่ะ ห้ามพลาดติดตามโอเยได้นะคะ เวลาเที่ยงรายการสดเลย เราจะไปสัมภาษณ์กัน
ส่งเครื่องรับอีกทีได้ไหม เปิดยังไงก็ไม่ชัดเลย เปิดเครื่องรับตรงๆเฉยๆคุยตามเคยก็ไม่รู้ทำไม เพลงที่ฉันกำลังตามหา เปิดกันมาก็ไม่เจอสักที ถึงเวลาได้ฟังเพลงนี้ เปิดอีกทีจะร้องตามว่ารัก เปิดเพลงรักให้กับฉันที วันนี้อยากจะมีเพลงให้ร้องตาม ตะโกนดังๆที่รัก
วันนี้
ร้อนครับ
คำเดียวเลย
ร้อนแดดแรงแต่ภาพออกมาสวย
โอเค มา
ผมวันนี้โอเคนะครับมา ทำรายการของกีตาร์แม็กนะครับที่บ้านพี่เสกนี่นะครับนะ ขอบคุณด้วยแล้วกันนะครับทีมงานทุกท่านแล้วก็พวกเราเนี่ยหล่อๆกันทั้งนั้นนะครับ
โอเค
พี่ปืนพี่ปืนพี่ปืน
พี่ปืนโอ้ยครับผม
สวัสดีครับคุณโอเยครับ
นี่อาจารย์ในช่วงรู้ไปก็เท่านั้น
ใช่
พี่ปืนเพิ่งตื่นครับ
ฮะ
โอเค เป็นไงบ้างครับวันนี้
ใช่ครับยังไม่ถึงเวลา ก็ดีครับรู้สึกว่า มีเป็นประสบการณ์ใหม่ของพวกเรานะครับ ได้ลงหนังสือนะครับ หลังจากที่ ใช้เวลาเดินทางมานานนะครับ วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งเป็นประสบการณ์ใหม่ของเรานะครับ ไหนก็ติดตามหาซื้อหนังสือตามแผงผักตามแผงหนังสือ
จะบ้า
มาดูนะครับ
โอเค
นะครับ
ไก่โอเยครับ
สวัสดีครับผมดีครับ
พี่ไก่โอเยเป็นไงบ้างครับวันนี้
โอ้นิตยสารอะไรนะ
กีตาร์แม็กครับ
กีตาร์แม็กนี่ถือว่า เตรียมการบ้านมาดีมาก
อืม
เป็นคนที่แบบว่าอยู่ในวงการเพลงจริง
จริง
ถามละเอียดมากยอดมาก
แล้วสำหรับวงโอเยวันนี้เป็นไงบ้าง
ก็โอเคฮะสบายสบายชิวๆครับ
ชิวๆ
สบายสบาย
โอเคได้ขอบคุณพี่ไก่มากครับ
ครับผม
โอเค คุณสกู๊ตโอเยครับผม
ครับผมสวัสดีครับ
เป็นไงบ้างครับวันนี้สำหรับการสัมภาษณ์
โอ้ยวันนี้
ศิลปินของ Yessrecords
อย่างเดียวเลยครับร้อนครับวันนี้ แต่ที่เหลือก็สบายสบายๆชิวๆครับทีมงานน่ารักทุกคนเลยสวัสดีครับ
โอเค
ทุกคนก็คิดลาย
ใช่ที่ร่วมช่วยกันทำ
มีโปรดิวเซอร์อะไรมาช่วยหรือเปล่า
จริงๆโปรดิวเซอร์พวกเราเป็นโปรดิวเซอร์กันเองครับ แต่ส่วนสุดท้ายเนี่ยพอเพลงเสร็จก็จะมีพี่ Teddy เป็นคนสกรีนให้ ว่าเพลงไหนควรจะปล่อยเมื่อไหร่ยังไงครับแต่ส่วนใหญ่ทั้งหมดทั้ง ลายดนตรีทั้ง record ทั้งเนื้อร้องทำนองพวกเราทำเองกันทั้งหมดครับในขณะเดียวกันก็ทำ MV เองด้วย
อัดที่ไหนกันนะครับ
อัดที่สตูดิโอพอลแบน
อ๋อ
เปียกชื่ออะไรนะ
นี่ชื่อเปียกอะไร
โอเคโอเคโอเค
พี่หมี
พี่หมีเล็ก
พี่หมี
พี่หมีเล็กอ่ะ ก็คอยจริง ๆ ก็ผมอัดกับพี่หมีเล็กนี่มานานแล้วก็เป็นปีแล้ว นะครับ ก็เป็นสถานที่ที่หลาย ๆ คนศิลปินไปอัดกันเยอะก็ไปอัด
คาดหวังยังไงบ้างครับ การเป็นศิลปิน
คือจริง ๆ แล้วผมพูดจากใจของผมเลยเนี่ยผมไม่ได้คาดหวังอะไรเลย ผมรู้สึกว่าผมได้เล่นดนตรีกับเพื่อนบนเวทีเนี่ยนี่คือความรู้สึกของผมที่ผมมีความสุขแล้ว ในขณะเดียวกันที่มีคนตอบรับหรือว่ามีกระแสกลับมาเนี่ยนั่นมันเป็นโบนัสมากกว่าแต่ชีวิตพวกเราอ่ะคือมันขาดสิ่งนี้ไม่ได้ไง มันจึงต้องทำแค่นี้เอง
ต่อไปดูต่อไป
ถ้ามันขาดได้เราก็
ผมเลิก
ไม่ทำได้แต่พอดูแล้วมันก็เหมือนรักอันตรายอ่ะมันก็เจ็บปวดนะ แต่มันขาดมันไม่ได้
ประมาณนั้น
ครับทุกนี้ยังเล่นที่ไหนอยู่บ้างไหมครับ
ก็มีเล่นกลางคืนนะครับ ทั่วไปแล้วก็ จะมีพี่ๆก็แบ่งแยกย้ายกันไปเล่นแต่ละที่เหมือนกัน เพราะว่าเรารวมตัวกันมาจากนักดนตรี คนละวงนะครับ แล้วก็มาหล่อหลอมกันเพราะว่าผมก็รู้จักกับพี่ๆแต่ละคนทีละคนทีละคนมา ครับผม
โอเคครับเสริมไหม
ก็
ไม่มีละ
ไม่มีแล้ว ฝากผลงาน
ฝากผลงานก็ คืออยากจะบอกทุกคนว่า เราเป็นแนวดนตรีที่ทำมาในรูปแบบใหม่เลย แล้วก็ คือนักดนตรีที่เราเล่นด้วยกันทั้งหมดส่วนใหญ่เนี่ยเคยได้ยินในประเทศไทยเนี่ยจะมักจะถามอยู่เสมอว่าเอ๊ะเมื่อไหร่จะมีแนวดนตรีอะไรใหม่ๆมาให้ฟังบ้างเพราะว่าฟังแล้วรู้สึกว่ามันซ้ำอันเนี้ยอยากให้พี่ๆถ้าคิดอย่างนี้นะ ลองเปิดฟังโอเยดูแล้วจะเข้าใจว่ามันใหม่ ครับ
ต่อฝากช่องทางนิดนึง
ช่องทางก็ มี Facebook นะครับ ohyeah Rock From Bangkok นะครับ แล้วก็มี YouTube ที่ ohyeahchannel
แล้วก็จะโหลดนะครับ
คืนที่เหน็บหนาว
จะทำอะไรก็ตามฉันไม่หวั่นไหว
ที่วันไหว
นะคะ เรียบร้อยอยากพูดอะไรเชิญ
จะส่งไป
ขอบคุณค่ะ
สู่หัวใจ เธอ
ฉันมีแต่เธอเท่านั้นตลอดนาทีที่มีกันไม่มีแต่สักวันไม่มีแต่ฉันกันคิดว่าอย่างนี้ทุกวันเป็นบอกว่าฉันรักเธอ
ที่รัก